กับนมัสการหลวงตาค่ะแล้วก็กับนมัสการพ่อแม่ครูอาจารย์ทุกท่านในที่นี้นะคะ ก็เป็นครั้งแรกที่อันได้มีโอกาสมา ปฏิบัติธรรมที่นี่อะค่ะแต่ว่าฟังหลวงตาฟังธรรมจากที่นี่มาโดยตลอดทั้งสดทั้งแห้งนะคะ ก็ ไม่ทราบว่าที่ปฏิบัติอยู่หลวงตามี
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเราถามก่อนเรา
ค่ะ
มีผัวมีลูกไหม
ค่ะมีทั้งสามีมีลูก
เราถามไม่รู้เรื่องซะก่อนเลยตั้งแต่แรก
ค่ะมีลูกสองเคยมากราบหลวงตา
เคยแล้วเราก็จำไม่ได้แล้วไงแต่จำหน้าเราได้จำหน้าตาได้แต่ไม่จำไม่ได้ว่ามีผัวมีลูกแล้ว
ค่ะ
ว่ามีผัวมีลูกแล้วด้วย จะ ตกอยู่ในสถานะยังไงจะดูก่อน <laughs> ชื่ออะไรวะลืมไปแล้ว
ชื่อแอนค่ะ
แอน
ค่ะ
แอนมดเนี่ยเหรอ
ค่ะ
แอน ของแอนมันก็ยัง คือมันก็ ในพิจารณาก็ชอบเครียดหงุดหงิดกับลูกกันแหละ เครียดหงุดหงิดกับลูกแล้วก็ เสร็จแล้วมันก็หันไป เล่นโทรศัพท์มือถือฟังเพลงฟัง ดูหนังฟังเพลงอะไรก็สบายใจ มันก็คือเรื่องเอาเรื่องโลกโลกอะมาทำให้สบายใจ เมื่อเวลาเดี๋ยวก็หันไปทะเลาะกับลูกอย่างเงี้ย วนไปก็มีแต่เรื่องลูกกับผัวแล้วสุดท้ายก็เอาเรื่องโลกมาเพลินใจทั้งโลกมาดับ แต่เวลาทุกข์มากๆก็ <sighs> อยากจะออกจากทุกข์ก็ทีเบื่อเหลือเกินสักทีหนึ่ง เสร็จแล้วก็ไปยุ่งกับผัวกับลูกอยู่นั่นแหละ แล้วก็เพลินเพลินโลกไปชีวิตก็หมุนวนอยู่แค่นี้ที่เราเห็นดูนะ ใช่ป่าวะแอน
แต่จริงๆก็ฟังธรรมอยู่ทุกวันเลยนะคะ
ฟังอยู่แต่ก็ชีวิตจริงๆมันก็เป็นอย่างนั้นนะ
เหรอคะ
ไอ้ที่ฟังก็ฟังไป มันเลยเบื่อโลกเป็นพักๆแล้วก็กลับไปยุ่งกับลูกกับผัวอยู่ดีแล้วก็เพลิน
แสดงว่ายังหลงสมมุติอยู่ ยังหลงโลกอยู่ จะไปพิจารณาค่ะ
จ้าจ้า
ขอบคุณค่ะ
เอาว่าไงเอิร์ธ
ค่ะ
แอนเอิร์ธ
ค่ะกราบนมัสการหลวงตาค่ะกราบครูบาทุกท่านค่ะ
เอิร์ธมีผัวไม่มีลูกนะอ้าวเอิร์ธว่าไง
ก็จากครั้งที่แล้วค่ะที่หลวงตา บอกว่ายังเอาตัวเองไปพยายามปล่อยวางครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะยังเข้าใจผิดตรงนี้ค่ะก็ไปเพียรพิจารณาปฏิบัติตามตรงนี้ก็ยังทำผิดอยู่จริงๆอะค่ะแล้วก็แต่ว่าก็รู้เท่าทันได้มากขึ้นนะคะว่ายังมีเอาตัวเองตั้งอยู่แล้วก็ไปพยายามปล่อยวางครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะก็รู้เท่าทันตัวตนที่มันตั้งขึ้นมาค่ะหลวงตาก็ขอโอกาสหลวงตาช่วยชี้แนะด้วย
อันนี้ดีนะหลายคนก็ใจผิดอย่างเอิร์ธเนี่ยนะ ปฏิบัติธรรมแล้วเข้าใจว่าต้องเอาตัวเราห่างออกจากผัวและลูก แล้วหน้าที่ก็เลยบกพร่อง โดยเข้าใจว่าเราจะนิพพานก็คือ เราจะต้องเอาตัวเราห่างออกจากผัวและลูกแต่จริงๆอ่ะพอมาอยู่วัดก็จริงๆอ่ะใจเป็นทุกข์แล้วก็สุดท้ายก็ซึมเศร้ากันหลายคน มันไม่ได้เป็นที่ใจจริงๆ แต่ตัวมาอยู่วัดแต่ใจโหยหาสามีและลูกมันก็เลยเป็นโรคซึมเศร้า ใครมันสู้กันเองข้างใน มันหลอกตัวเอง ทีนี้ว่า จริงๆมันไม่ใช่มันพ้นทุกข์ที่ใจ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าพ้นทุกข์คือเราจะต้องเอาตัวเราออกจากผัวและลูกมา ออกจากครอบครัวมาแล้วเรามาอยู่วัดแล้วเราจะนิพพานไม่ใช่นะ มันคือใจใจอยู่ที่ใจใจธรรมชาติเดิมที่มันปรุงแต่งไม่ได้มันเป็นธรรมชาติที่ไม่อาจปรุงแต่งได้ไม่มีรูปลักษณ์ไม่มีสัญลักษณ์ใดๆ ไอ้ที่มันปรุงแต่งได้มันเป็นเรื่องของสังขารก็ใช้สังขารไปไม่ทำให้เป็นทุกข์ไม่ยึดก็ไม่ทุกข์เข้าใจไหมเอิร์ธ
ค่ะก็เหมือนกับว่าเข้าใจบทบาทสมมุติมากขึ้นนะคะว่าเหมือนกับว่าที่หลวงตาสอนว่าชีวิตทั้งโลกมันก็ใช้ไปค่ะแต่อยู่ที่ใจเราอะค่ะว่า
ใช่อย่างนั้นน่ะถูกต้องแล้วต้องเข้าใจทำไมอ่ะ
ค่ะ
ก็อย่างนั้นเนี่ยต้องเพียรนะ
ค่ะ
แยกระหว่างสังขารเป็นสังขารใจเป็นใจนะมันคนละเรื่องกันมาเวลาแล้วอยู่ใกล้ๆใหม่อ่ะสงสัยอะไรก็ถามเขา จริงก็เอาใหม่
ค่ะ นมัสการองค์หลวงตาค่ะครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะ ก็ได้คุยกันเรื่อยๆค่ะ
ตั้งแอนเลยแอนด้วยเอิร์ธด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วใหม่เขาแนะนำอย่างเราบอกป่ะ <laughs> อ้าวแล้วไงบ้างเอาตัวใหม่ดีกว่าเอาแล้วใหม่ไปไงเอาใหม่เฉพาะเรื่องของใหม่เอา
รอบที่แล้วหลวงตาบอกมีจุดมีต่อมอยู่อะค่ะผู้รู้ ก็ บางทีมันก็หลงไปเป็นสังขารจริงๆค่ะแต่ก็พอ เข้าใจว่า สังขารก็สังขารใจเป็นใจ จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรอะค่ะหลวงตา ก็มีเท่านี้ค่ะ
มันเหมือนอยู่ๆมันก็หลงมาเป็นบางขณะของใหม่เนี่ยนะ เหมือนอย่างเงี้ย ความจริงก็ สงบสงบอยู่ดีๆเหมือนกับว่าเป็นผ้าขาว แล้วอยู่ๆก็ เอ๊ะ หานิพพานเฉยเลย ไม่มันอยู่อย่างนี้ไม่เห็นนิพพานสักที แล้วก็เริ่มไปทุกข์เลยตอนนี้ แล้วอยู่ดีๆมันก็เหมือนกับ คือมันปฏิบัติมาจนใจจนเหมือนเป็นพระจนเหมือนเป็นสงบร่มเย็น ได้ในทุกที่อยู่แล้ว แต่ในใจลึกๆกลับ ไม่สิ้นโหยหาพระนิพพาน และความทุกข์อันนี้มันแอบแฝง มันก็แอบแฝงตราบใดที่ยังไม่สิ้นโหยหา สิ้นความหวังความปรารถนาอยากได้นิพพานในใจอ่ะ ความทุกข์อันนี้ก็จะไม่สิ้น ไม่มีใครได้นิพพานเพราะความอยาก ต้องสิ้นอยากตัณหักขโย สิ้นตัณหานั่นแหละคือนิพพาน
ค่ะ
ไม่มีใครอยากได้นิพพานเพราะความอยากต้องสิ้นตัณหาที่ความอยากไม่แต่อยากในนิพพานจึงนิพพาน คือแต่ต้องละทิ้งอย่างอื่นทั้งหมดก่อนแล้วอยากได้นิพพานซะก่อน เมื่ออยากได้นิพพานจึงยอมสละละทิ้งทุกอย่างเพราะปรารถนานิพพานอยู่หนึ่งเดียวเท่านั้นอย่างอื่นไม่ปรารถนาเลย อย่างอื่นก็แค่ทำงานไปประกอบอาชีพไป แต่เพราะใจมันโหยหานิพพานอย่างเดียวมันเลยยอมสละโลก ยอมสละทุกสิ่งในใจออกไปไม่ใช่เอาตัวเราออกสละนะหมายถึงว่าใจอ่ะมันสละทุกอย่างไม่เอามาหมกมุ่นไว้ในใจทั้งความรักและความชังความคัดแค้นคับแค้นอาฆาตพยาบาทผูกใจเจ็บ มันสละออกไปหมดเพราะว่าใจมันปรารถนานิพพานอย่างเดียวมันเลยยอมสละโลกใจมันยอมสละโลกทุกอย่างออกจากใจหมดสิ้น แต่สุดท้ายจะนิพพานก็คือ ต้องสละนิพพานนั่นเอง ก็จะสละได้ก็ต้องเห็นว่า อยู่ๆดีๆก็ ดิ้นคนหานิพพานอยู่ๆดีก็เช็คตรวจสอบว่า ทำไงจะนิพพานอยู่ๆดีๆก็อยู่ๆก็ดิ้นขึ้นมากระโดดขึ้นมา หานิพพาน นั่นแหละคือยังโหยหานิพพานอยู่ก็รู้เท่าทันจนกระทั่งเห็นว่าเนี่ยพฤติกรรมแบบเนี้ยมันเป็นสมุทัยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์อยู่ มันเป็นความทุกข์อันสุดท้ายที่พฤติกรรมที่อยากได้นิพพานมันยังเหลืออยู่ตราบใดที่ยังโหยหานิพพานไม่สมใจอยากก็ทุกข์อยู่นั่นแหละไม่มีทางสิ้นทุกข์พ้นทุกข์ได้ แต่มันก็ไม่สามารถที่จะสมใจอยากได้จึงพ้นทุกข์ เพราะถ้ายังอยากอยู่ยอมพ้นทุกข์ไม่ได้
คือสิ้นอยากมันก็เป็นนิพพานอยู่แล้ว นะ จุดที่มันสิ้นความอยากไม่ใช่ไปหา
เพราะปกติใหม่นี้ใจก็สงบร่มเย็นเป็นพื้นอยู่แล้วนะเนี่ย ในความสงบร่มเย็นเป็นพื้นเนี่ยคือธรรมชาติของนิพพาน
ใช่ค่ะเข้าใจบางทีมันรู้สึกวิตก
แต่อยู่ๆก็กระโดดไปหานิพพานนึกอยู่มาก็ในใจอ่ะก็กระโดดโลดเต้นขึ้นมาว่าเฮ้ยยังไม่นิพพานไหม
ใช่
นิพพานอยู่ไหนวะจะไปเอานิพพานไอ้พื้นที่เป็นความสงบมันคือนิพพานอยู่ๆก็กระโดดโลดเต้นมาเฮ้ยนิพพานอยู่ไหนจะไปเอานิพพาน มันก็เหมือนกับว่า คนที่ใส่แว่นตาแล้วแว่นตาไว้บนหัวเนี่ย กับเด็กเอาแมสเด็กอนุบาลเอาแมสไว้ที่ใต้คางแมสที่มันปิดปากจมูกไว้กันโควิดอะไว้ใต้คาง แล้วก็จะหาแว่นตา หาแว่นตาที่บนหัวไม่เจอหรือหาแมสใต้คางไม่เจอ อย่างอื่นยอมสละหมดเปรียบเหมือนนั่นนะยอมสละหมดมันเหลืออยู่อย่างเดียวอะ ที่เป็นทุกข์อยู่คือหาแมสไม่เจอเหมือนเด็กอนุบาลหาแมสไม่เจอเราโพสต์คลิปนี้ไปอะเด็กอนุบาลหาแมสไม่เจอมันร้องไห้อยู่นะแมสผมหายแมสผมหายแมสผมหาย ตราบใดที่มันยังหาแมสไม่เจอเด็กก็ต้องทุกข์อยู่นั่นแหละมันต้องร้องไห้อยู่นั่นแหละ เพราะว่าแมสผมหายแมสผมหาย แต่จริงอะแมสไม่ได้หายเรามันอยู่ใต้คางมันมีมันอยู่แล้ว แต่แมสผมหายแมสผมหายอยู่นั่นแหละ ตอนเนี้ย ตราบใดที่หาแมสไม่เจอมันก็ยังทุกข์อยู่นั่นแหละ ใหม่ก็เหมือนกันเนี่ย นิพพานธาตุเนี่ยมันมีอยู่แล้วในพุทธเจ้าปัจเจกเจ้าในพระอรหันตสาวกในปุถุชนในสัตว์ทั้งหลายนิพพานธาตุหรือเรียกว่าพุทธะเนี่ย ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเนี่ยมันเป็นธรรมชาติเดิมแท้ที่มันปรุงแต่งไม่ได้เป็นวิสังขารเป็นสุญญตาธาตุเป็น อมตะธาตุเป็นนิพพานธาตุเนี่ยมีอยู่แล้วในทุกสรรพสัตว์แต่พอเราเริ่มหาเนี่ยมันก็เริ่มทุกข์เลย เหมือนเนี่ยแมสมันมีอยู่แล้วใต้คางแต่พอเริ่มหาแมสเลยทุกข์เลย <laughs> แมสมันอยู่ใต้คางพอเริ่มหาแมสก็ทุกข์เลย แต่ถ้ารู้ซะแล้วว่าแมสอยู่ใต้คางเนี่ยไม่ได้หายไปไหนแล้วมันก็ไม่ทุกข์ พอเด็กอนุบาลพอมันเจอแมสใต้คางมันก็หัวเราะเลย เนี่ยมันก็คือแล้วในตัวเราเนี่ยในใจเรานี่แหละแต่พอเราเริ่มหาก็เริ่มร้องไห้เริ่มทุกข์เหมือนเด็กอนุบาลนั่นแหละ
ชัดเจนแล้วค่ะหลวงตา ขอบพระคุณค่ะ
คนอื่นว่าไงเอาฟ้า ฟ้าเพิ่งมาเอาคนที่เพิ่งมาก่อนนะว่า
กราบนมัสการหลวงตาแล้วก็ครูบาแล้วก็กัลยาณมิตรทุกท่านค่ะ ก็
ฟ้านี่ก็มีผัวไม่มีลูกเนาะ
ค่ะ รู้ไปหมดเลย
ต้องถามไปชัดเจนอันเนี้ย
ก็เมื่อกี้ก็ฟังที่หลวงตาแนะนำค่ะก็เลยน้อมไปดูว่าเรายังยึดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะมียึดอยู่บ้าง ค่ะ ไม่บ้างใช่ไหมคะหลวงตา
ก็ต้องมั่นใจดิ แสดงว่าอย่างนี้ไม่มั่นใจ
เวลาเขาทำอะไรให้เนี่ยก็จะแบบก็ไปน้อมดูว่าเราพึงพอใจเราชอบแบบนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบสิ่งที่เขาทำให้กับเราแล้วเราไปยึดติดหรือเปล่าอะค่ะ แต่ก็กลับไปก็วางใจเหมือน ปฏิบัติหน้าที่ แต่ว่ามันดูว่าดูมันไม่ค่อยได้ มันเรียกว่า มันยังดูกลืนๆไปค่ะหลวงตา
มัน
มันไม่ได้ขาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไป มันก็เหมือนเมื่อกี้ที่พิมพ์ก็ดร.พิมพ์ก็พูดอะ เหมือนกันคล้ายๆกัน คล้ายๆคือดร.พิมพ์ก็พูดเมื่อกี้ละ พอดีพี่หมีไม่อยู่สามีมานั่งนี่แหละเนี่ย เป็นไงดร.พิมพ์ก็พูดว่าไงเรามาฟังทันไหม
ที่บอกว่าเขาก็ดีใช่ไหมคะที่เขาก็ดีแต่เราก็ไม่สามารถจะไป
แต่ยังไงเขาก็ยังดีอยู่ดีเนี่ยในใจเราก็ มันยังไงเราก็อย่างว่าเนี่ยมันก็ไอ้เรื่องนี้มันก็ต้อง สามีก็ต้องดีอยู่แล้วเนาะเนี่ย สามีก็ต้องดี แต่เนี้ยใจเราอะเราบอกว่าเราไม่ยึดแต่จริงๆยึด เรายึดยึด มันยึด คือแสดงว่าสามีเรานี่ดีจริงๆเพราะว่าเราก็ยึดจริงๆนะ เรายึดเขาจริงๆเพราะสามีดี เนี่ย สามีเป็นคนดี สามีดีมากเกินไปภรรยาเลยยึดเนาะ แต่สามีน่าจะสามีเป็นคนดีเราไม่เคยเจอสามี ของฟ้านะแต่ว่าน่าจะเป็นคนดีที่ฟ้ารัก ฟ้าก็เลย มันเป็นภาพนิมิตเดี๋ยวฟ้าก็ไปกอดเขามั่งไปหอมเขามั่งไปกอดเขามั่งไปหอมเขามั่งแสดงว่ามันยึดจริงๆอันเนี้ย ในใจเรานะไม่ใช่กายอย่างเดียวใจก็คือเขาไป พัวพันจริงๆ แต่แปลกมากเลยคือ เราทั้งที่เราก็รักสามีมากสามีก็คนดีก็ ผูกพันและพัวพัน แต่ทำไมมันมาปฏิบัติสงสัยตอนที่รักสามีมากสามีก็ดี มันก็ไม่ได้ทุกข์อะไร ทำไมมา อยากนิพพาน มันน่างงเหมือนในฟ้าเนี่ย ถ้าสามีไม่ดีนะอยากนิพพานเนี่ยพอจะคิดออกเนาะ นี่สามีดีเนาะใจก็เห็นพัวพันอยู่ ร่างกายจิตใจก็พัวพันทั้งกายและใจกายวาจาใจเลย สามีก็ดีไม่เห็นทุกข์อะไรนะ แล้วฟ้าทำไมอยากนิพพานวะงงมากเลย ไอ้ตรงนี้เราก็ไม่เข้าใจเจ้าเลย ทำไมอยากนิพพานนะสามีก็ดีนะครอบครัวก็ดูดี อยากนิพพานเพราะอะไร
จริง ถ้าหลวงตาไม่บอกว่ายึดทั้งกายและใจเนี่ยเข้าใจว่าไม่ได้ยึดมากค่ะ
จริงๆ
ไม่ได้ยึดมากไม่ได้เหนียวแน่นเข้าใจอย่างนั้นมาตลอดจนกระทั่งหลวงตาบอกว่ายึดทั้งกายและใจอะค่ะ แต่จริงๆแล้วความปรารถนานิพพาน มันมีมาตั้งแต่ก่อนจะแต่งงานอยู่แล้ว
เอาเราไปแต่งงานทำไมอย่างนั้น
ไม่รู้ค่ะ <laughs> ไม่รู้ค่ะ
แสดงว่าติดข้ามภพข้ามชาติมานะเนี่ยว่าปรารถนานิพพานนะแล้วอยู่หาเรื่องไปแต่งงานเนาะอีกเนาะ <laughs> เจ้านี่ก็เหมือนกันชื่ออะไรวะลืมไปแล้ว แอะแนนแนนไอ้เจ้าแนนนี่ก็เหมือนกันนะ น่าจะปรารถนานิพพานมาตั้งข้ามภพข้ามชาติมาหลายชาติแล้วแล้วมาเกิดเด็กๆก็มันก็ติดจิตมา มันก็เลยแสวงหานิพพานมันก็เลยตัวเองก็ไม่รู้เหตุผลเหมือนกันแล้วเกิดมาทำไมแสวงหานิพพานนะ แล้วที่สามีก็ดี ความจริงมันปรารถนานิพพานมาก่อนที่จะมีครอบครัว มันก็เลยพอมีครอบครัวแล้วก็ยังหาแสวงหานี่อยู่ แต่ก็ ถ้าแบบเนี้ยมันก็ต้องแบบที่สอนพวกนี้ไปเมื่อกี้เนี่ยคือแยกสังขารกับใจให้ขาดออกจากกัน นะ วันนั้นแต่ถ้ามันส่งกระแสจิตออกไปตามกระแสจิตไปเกาะเกี่ยวพัวพันเขามันยากแยกยาก เพราะใจมันส่งกระแสจิตออกไปไม่ได้ ใจมันเป็นใจที่มันไม่อาจสังขารไอ้ที่มันส่งกระแสไม่ได้เป็นสังขารปรุงแต่งที่ไปเกาะเกี่ยวไปยึดถือเขาไปพัวพันเขาเนี่ย มันถ้าเรามันมีความสิ่งที่พัวพันเกาะเกี่ยวยึดถือไว้มันเลยแยกสังขารกับใจไม่ได้ แต่ถ้าไม่มีเกาะเกี่ยวยึดถือไว้ในใจอ่ะมันก็จะพบใจพบธรรมถึงใจถึงพระนิพพาน แต่อันเนี้ยมันไม่เป็นใจมันเป็นกระแสมันเป็นสังขารซะเพราะว่าเมื่อสังขารมีสิ่งเกาะเกี่ยวมันก็เลยยังไม่เป็นใจมันไม่เป็นอิสระจากสิ่งก่อเกี่ยวมันเลยไม่เป็นความสงบแท้จริงที่มันเป็นธรรมชาติของมันเดิมแต่เดิม เพราะมันไปฝากไว้กับสิ่งใดซะ เข้าใจไหม เข้าใจค่ะ
แต่ว่า
เห็นไหม และหนูจะทำยังไงอย่างนี้ใช่ไหม เข้าใจค่ะและอย่างนี้หนูจะทำอย่างไง คือความรักลูกรักผัวมันดีอยู่แล้วล่ะเนาะ รักลูกรักผัวมันดีอยู่ แต่ความอยากนิพพานด้วยนี่มันแม่ ยังไงวะสอนยังไงดี <laughs> พูดยากเว้ย ก็คือว่ามันต้องแยกระหว่างสังขารกับใจให้ขาดแต่ถ้าเรายัง มันไปเกาะไว้ในใจอ่ะมันยึดไว้ในใจมันเป็นสังขารหมดมาบังหมดเลยบังใจที่ไม่สังขารเนาะมันเลยลำบาก
เดี๋ยวอยู่วัดหลายวันก็จะน่าจะแยกได้ดีค่ะ
อยู่วัดหลายๆวันน่าจะแยกได้ดี
ค่ะ <laughs> เพราะเพิ่งมาจาก
มาอยู่ใกล้ๆก็สงบมากขึ้น
ค่ะเพราะว่าเพิ่งมาจากบ้านมันอาจจะ
ก็ดี
พอไปอยู่ใกล้แล้วก็มันอาจจะไปชินอย่างนั้นนะคะ ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ พอมาอยู่วัดหลายๆวันมันก็ค่อยๆใจก็มาชินใหม่ชินกับความสงบเนาะ หาเหตุแบบนี้มันก็ดีเหมือนกัน <laughs> มาอยู่วัดหลายๆวันใจก็ค่อยสงบลงสงบลงเพราะห่างจากสามีหน่อยนึง แล้วสามีอนุญาตป่ะเนี่ยมาเนี่ย
อนุญาตค่ะ
สามีอนุญาตไม่ได้จะได้หมดเรื่องคาใจเนาะเขาอนุญาตแล้วตอนนี้เราก็
อนุญาตเช็ครถให้เรียบร้อยเลยค่ะไปได้
เรียบร้อยบอกสามีออกไปได้ตอนนี้หมดแล้วหมดห่วงกังวลเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่วัดให้ใจสงบนะ
ค่ะ
มันจะได้รู้ว่าใจที่สงบมันเป็นยังไง เมื่อกี้ยังคุยกับท่านพระอาจารย์ทั้งหลายจะบอกว่ามัน เหมือนว่าถ้าเราไม่เคยเจอสิ่งที่มันดีกว่า เราจะไม่เราจะแยกเราจะปฏิบัติยากแยกยาก เราไม่เคยเจอใจที่มีอิสระจากทุกสิ่งอ่ะที่เป็นความสงบที่แท้จริงอ่ะ เราจะเวลาจะปฏิบัติยากเพราะเราไม่เคยเจอสิ่งที่ดีกว่า อย่างที่มีคนถามเราเนี่ยเมื่อเช้าก็ถามเมื่อวานก่อนก็ถามว่า ความรักสามีมันผิดตรงไหนมันไม่ดีอย่างไร ความจริงไม่ได้ยึดแต่จริงๆก็ยึดอยู่อย่างเงี้ย มันเลยแยกยากระหว่างว่าถ้ามันใจอิสระมันก็จะเป็นสุขอ่ะมันก็จะสุขสงบแต่สังขารก็ทำหน้าที่ไปแต่นี่มันเป็นทั้งมันคือทุ่มไปหมดเลยทั้งกายวาจาใจ มันไม่เหลือใจเลย มันไปเป็นสามีหมดนะอย่างเงี้ย มันเลย ถ้าเจอใจที่สงบซะแล้วเนี่ยพบใจพบธรรมถึงใจถึงนิพพานธาตุแล้วเนี่ยมันเคยพบซะแล้วมันจะรู้ว่าโอ้ มันแตกต่างกันฟ้ากับดิน ความสุขที่เราเนี่ย สามีดีมันความสุขอยู่ไม่ใช่ไม่สุข อย่างที่มีคนถามเราก็ก่อนว่ายึดลูกยึดหลานผิดตรงไหน ก็มีความสุขดีอย่างเงี้ย เขาก็จะมองไม่ออกแล้วมันเป็นความสุขก็สุขจริงๆแหละเพราะว่าลูกก็ดีสามีก็ดี หลานก็ดีก็น่ารักก็เราก็ไม่ได้ว่าอะไรอันนี้ก็ดีมีความสุขก็ดีอยู่แล้ว แต่ถ้ามันเคยพบใจที่มันเป็นอิสระจากทุกสิ่งได้ มันก็จะเป็นความสงบที่แท้จริงเป็นนิพพานธาตุเป็นสุญญตาธาตุเป็นอมตะธาตุ อันนั้นมันเป็นความสงบเป็นบ้านที่แท้จริงถ้าเคยพบซะแล้วมันจะง่ายอันนี้เมื่อกี้ก็คุยมาเรื่องหลังกับ พระอาจารย์ มาร์กเนี่ย ท่านก็เคยตั้งแต่เป็นฆราวาสแล้วท่านยังไม่ได้บอกว่ายังไม่ได้นับถือพุทธศาสนาเลย แต่ท่านก็เคยพบตรงนี้แล้วตอนแรกก็เคยพบตรงนั้นแล้วก็มาพบหลวงตาแล้วจึง พอพบหลวงตาแล้วมันก็สงบ ความสงบที่ไปหาแสวงหาเองกับความสงบที่พบหลวงตากับความสงบที่เคยเจอ มันจึงรู้ว่ามันมี ความสุขที่เกิดจากความสงบอ่ะมันเหนือกว่าความสุขอย่างอื่นที่เรามีความสุข แล้วมันก็จะง่ายขึ้นถ้าเคยเจอแบบนั้นก็มันจะรู้ถึงความแตกต่างท่านก็เลยเปรียบเทียบว่าถ้าเราเคยดื่มน้ำที่สะอาดแล้วเรามาเจอน้ำสะอาดเคยดื่มน้ำที่สะอาดไปสุดแล้วชื่นใจ แล้วเราพอไปดื่มอย่างอื่นเราก็จะรู้สึกว่ามันรสชาติแตกต่างกันเราจะรู้แต่ถ้าเราไม่เคยดื่มน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์เราก็เลยไม่รู้ว่า มันแตกต่างกันเราก็เคยดื่มแต่น้ำหวานน้ำหวานไปเรื่อยเลย อันถ้าเคยเจอใจที่สงบสุขซะแล้วมันก็จะง่ายขึ้น ทำไมพวกท่านจึงมา หาก็เพราะว่ามาแล้วใจท่านสงบสุขมากขึ้นมันก็จะดีกว่าที่ท่านอยู่ด้วยกันแล้วมีแต่ความสุข ที่ท่านคิดว่ามันเป็นความสุข แต่พอท่านมาพบกับใจที่สงบมัน ความสุขอันเกิดจากใจที่สงบมันเหนือกว่ามันแตกต่างกันฟ้ากับดิน มันก็เลย ตัวเนี้ยมันก็ดีเหมือนกันที่เรามาแต่บางคนก็มาแล้วมันไม่ เป็นอย่างนั้น คือมาแต่ตัวแต่ใจไม่มา จิตใจไม่มาคือจิตใจอยู่กับสามีมันก็เลยเป็นทุกข์นะ มันเป็นทุกข์มันไม่ได้เป็นความจริง แค่มาเดินเดินไปเดินมายิ้ม หน้าละลื่นมาอยู่วัดวันนี้มาแล้วมาอยู่วัดสบายใจแล้วสามีมาส่งก็บอกว่าเธอไม่ต้องมานะฉันอยู่ฉันมาอยู่วัดแล้วเธอไม่ต้องมากวนใจฉันนะ ก็บอกว่าถ้าจะให้มารับจะโทรศัพท์บอก สามีก็ดีใจว่าภรรยาก็ มาปฏิบัติธรรมก็มาส่งถึงวัด ก็ดีใจว่าภรรยาไม่ได้ไปไหน มาปฏิบัติธรรม ก็ได้สงบร่มเย็นภรรยาจะได้มีความสุขเพราะว่าสามีก็รักนะ เด็กก็รักสามีแล้วก็บอกว่าสามีกลับไปนะ ไม่ต้องมารับเพราะว่าจะมารับก็จะโทรศัพท์ให้มา พอสามีกลับไปแล้วก็เดินก็ยิ้มไปยิ้มมาวันหนึ่งสองวันทั้งวันก็เป็นยังไงเนี่ยเดินยิ้มไปยิ้มมา แต่จริงๆข้างในใจเป็นทุกข์เราว่า ทำไมมันหน้าตาผ่องใสเดินยิ้มไปยิ้มมาแต่ใจกัดหนองอะ ทำไมใจมันกัดหนองแบบนี้ ทำไมมันไม่จริงอะ มาอยู่วัดแล้วก็ใจสงบสุขมันก็ดีเลยอย่างเงี้ยมันก็ได้รู้ความแตกต่างระหว่างว่าได้ดื่มน้ำที่ สะอาดใสเย็นบริสุทธิ์ กับอยู่ที่บ้านมันก็มีความสุขแต่รู้สึกมันแตกต่างกันแต่นี่ไม่ใช่อะ มาอยู่วัดมันสุขแต่ใบหน้า ยิ้มเดินทำเป็นเดินยิ้มไปยิ้มมาแต่ใจมันเป็นทุกข์ เพราะว่าจิตใจมันไม่ไปอยู่กับสามีตามเขากลับบ้าน ตามเขากลับบ้าน พอเรียกมาคุยกันนั่นน่ะโอ้ยร้องไห้ฟูมฟาย ฟูมฟายน้อยใจสามีเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไร น้อยใจเขา เรื่องอะไรไม่มากเลยสามีดีมากเลย สามีดีทุกอย่างนะเหมือนเราเนี่ยเหมือนสามีเราสามีก็ดีทุกอย่าง น้อยใจคนนิดเดียวน่ะแต่มาเก็บไว้เพราะสามีดีเกินไป เราพอผู้หญิงมาร้องไห้ต่อหน้าเราเราก็เลยดูไม่เหมาะสมว่าผู้หญิงมาร้องไห้ต่อหน้าพระอย่างเงี้ยเราก็เลยเรียกหลายคนมาฟังเฮ้ยฟังเขาหน่อยฟังหน่อยเขามีเรื่องทุกข์อะไรมากมายอะไรเงี้ย ก็เขาก็ช่วยกันถาม สามีมีกิ๊กยังไงไม่ใช่สามีไม่ได้มีกิ๊ก เอาแล้วทำไมสามีไม่ดียังไงร้องไห้ฟูมฟาย สามีก็ไม่ได้มีกิ๊กสามีนอกใจสามีไม่เอาใจก็เอาใจทุกอย่าง สามีไม่ให้เงินใช้ก็ให้เงินใช้ทุกอย่าง แล้ว สามีทำงานนอกบ้านแล้วเราไม่ทำงาน ภรรยาไม่ทำงานสามีเลี้ยงดูทุกอย่างให้ทุกอย่าง เงินทองแล้วสามีก็ไม่ได้มีกิ๊กกลับบ้านก็ตามเวลา คนก็ถามก็ลุมถามงงเลยว่าเอ้า สามีไม่มีข้อบกพร่องเลยถามอะไรทุกอย่างไม่มีข้อบกพร่องทุกอย่างแล้วร้องไห้อะไรสามีไม่ดีตรงไหน บอกว่าเวลาสามีอ่ะกลับมาจากงานเนี่ย เวลาใช้ทำงานถึงจะทำถ้าไม่ใช้ไม่ยอมทำ คนที่ก็ถามเขาก็เลยงงไปเลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวใครเป็นคนทำงานนอกบ้านสามีทำงานนอกบ้าน แล้วเราอ่ะอยู่บ้านเฉยๆแต่สามีอ่ะ ไปทำงานกลับมาภรรยาใช้ทำงานบ้านอีก แล้วใช้ทำไหมทำไม่ใช้ไม่ทำร้องไห้อยู่นั่นแหละน้อยใจมาอยู่วัด นี่ปัญหาเรื่องทุกข์จริงๆอะเนี่ย หาเรื่องทุกข์มาใส่ใจตัวเองจริงๆอย่างนี้ไม่ใช่ว่ามาอยู่วัดแล้วทุกคนจะสงบได้นะถ้าหลอกตัวเองแบบเนี้ย แต่เราดูฟ้าแล้วก็ ไม่ใช่ไปฟ้าก็มาอยู่วัดทีก็สงบจริงๆฟ้าก็เลยอยากจะมาเรียนรู้ความสงบ ความสงบนัตถิสันติพลังสุขขังสุขใดและเหนือกว่าใจที่สงบเป็นไม่มีก็อยากจะมาเรียนรู้ ความสุขมันเกิดจากความสงบเพราะว่าความสุขกับครอบกับสามีสุขกับการอยู่ครอบครัวก็มีความสุขอยู่ละ แต่ยังไม่เคยเจอความสุขที่เกิดจากความสงบที่แท้จริง มันก็เลยอยากมา เปรียบเทียบจริงๆคือตัวมาอยู่นี่จิตใจก็ไม่ได้โหยหาสามีไม่ได้กลับไปอยู่บ้านมันก็เลยไม่ต้องมาคับแค้นใจอยู่ด้วยความคับแค้น แต่ถ้าคนมาอยู่วัดแล้วจิตใจแบกความทุกข์ความคับแค้นมาด้วยความรักความชังแบบนี้มันอย่างนี้ต้องกินยาระงับประสาท แต่อย่างนี้ของฟ้าไม่ต้อง ของฟ้าก็คือ อยากมาแสวงหาสัจธรรม ใจมันก็เลยได้รับความสงบร่มเย็นมากขึ้นเรื่อยๆเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เราได้เข้าใจทางเดินของชีวิตทางเดินของธรรม ว่ามันเป็นแบบนี้
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ